สวัสดีค่ะเพื่อนๆภัทนะคะ วันนี้เรามาเล่นด่าน glitter ของขวัญกันค่ะ เริ่มจากเกรกเลย เกรกจะเป็นคนตัดต้นไม้นะคะ มันจะ drop เหรียญกับอัญมณีให้ค่ะ ต่อไปเอาใครดี แพมดีกว่าค่ะ แพมจะเป็น เรียกว่าอะไรอะคนฮิวให้เราอะค่ะ เวลาเราบู๊หรืออะไรก็เลือดจะได้เพิ่มไปมากขึ้นค่ะ ต่อไปต่อไปเปิดกล่อง เปิดกล่องเปิดกล่อง เอาเกล็กค่ะ ถ้าถ้าด่านไหนมีเกล็กอะเราก็จะมีสิทธิ์จะได้อัญมณีมากขึ้นค่ะ เพราะว่าต้นไม้มันก็จะ drop ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ ค่อยๆฟาร์มค่ะ ไม่ต้องรีบ ต่อไปราชินี ธนู ค่อยๆฟาร์มไปนะคะ ไม่ต้องรีบบูค่ะ ค่อยๆเก็บตัวละครไป เกล็กฟิวชั่นแล้ว ไปไปไปลุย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 วางปืนใหญ่ ต้นไม้ โอเค ตอนนี้ได้ที่สี่แล้วค่ะ ถ้ารอบไหนมีแพมหรือว่าคนฮิวอ่ะ พัดว่าน่าจะดีอะค่ะ เพราะว่ามันจะช่วยให้เราแบบ เวลาเราบู๊หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะแบบเพิ่มเลือดให้เราได้เร็วขึ้น ไปไปไปเก็บเหรียญก่อน ต้องคอยระวังศัตรูด้วยนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาเข้ามาโจมตีเราแบบงงๆเลย ไปไปไปเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เปิดกล่องก่อน แพม นี่ ถ้าเราเปิดกล่องอะ แพมจะปักฮิวไว้ให้เราเลยค่ะ อีกหนึ่งนาที เอาเมวิสค่ะ เมวิสจะเป็นคนดึงแครอทให้เรา เป็นสายฟาร์มค่ะ โอเค เก็บเหรียญ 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 ด่าน ด่าน glitter นี่พัดว่ามันจะ drop พวกอัญมณีกับเหรียญให้เยอะมากเลยนะคะ แต่ว่าต้องคอยระวังไอ้ประตูตรงข้ามด้วยเพราะว่ามันโจมตี อ้าว อ้าว ถึงตาเราบ้างแล้ว มา มาสิ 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 เอาเหรอ เอาไหม เอาไหม พัดมีคุ้มค่าค่ะ ไม่เป็นไร นี่ไง มาแล้ว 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 จะเอาเหรอ จะเอาเหรอ เออ ทุกคน ทุกคน วิ เราได้ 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 มันหนี มันหนี เกือบไปแล้ว เมื่อกี้ที่ห้า <laughs> เฮ้ย เอาเรื่องอ่ะ เอาเรื่องอ่ะ ที่สามแล้วค่ะทุกคน โอเค ได้ที่สอง โห เกือบไปเมื่อกี้ ถ้าพัดไม่มีไอ้คุ้มข้างนะพัดตายแน่เลยทุกคน <laughs> ได้ที่สองค่ะ ตอนนี้พัดเก็บ stack ได้สามสิบสาม stack แล้ว เปิดกล่อง เมวิส โอเคค่ะ อ๋อ พัด อ่า เลเวลเก้าสิบสี่แล้ว ได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ